สวัสดีครับทุกคนนารกะกับกรีอิงกับสเต็ปโบร
ถ้าคุณมีน้องสาวโปรดทักมาหาผม
What the fuck
<chuckles>
<laughs> และใครมีน้องสาวบ้างครับ
กูมีแต่น้องชายอ่ะทักหาได้ไหม
Oh, how did I get so lucky?
เวียดว่ะ
โคตร weird เลยพี่โต Bunch of weirdo weirdo
ว่าจะซื้อ skin ใส่ชุดใหม่ปะ
คิดดูก่อนครับ
ดูอะไรอ่ะ
คิดดูก่อน
พี่โตพี่บอสเขาซื้อคอมใหม่มาแล้วนะเว้ย รอมาส่ง
จริงเหรอ
This is gonna be
ผมโกหก
Alienware ปะเนี่ย
หืม
อืมกระจอกสัตว์ไอ้เหี้ย
โคตรเก่าเลยเฮียแล้วก็ overprice ชิบหายเลยสัตว์
เออ
Alienware เนี่ย
คนที่ซื้อ Alienware นี้
แต่แฮมก่อนแฮมก่อน
<laughs>
แฮมเดี๋ยวให้โอกาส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 อีกรอบ
ไอ้ไอ้เหี้ยมึงให้เกียรติคนที่เป็นไข้ด้วยดิ
กระแฮมอีกทีก่อนยังไม่หมดนั่นขากเสลดไอ้เหี้ย
พูดถึง Alienware มันดังได้ไงวะ เพราะพวก influ ใช้เหรอแบบพวกยูทูบเบอร์อะไรพวกนี้ใช้เหรอ
ไม่มัน
มันดังกว่าหน้านั้นแล้ว
ในในยุคในยุคแบบสมัยกูอยู่มต้นน่ะนั่นคือที่สุดยอดแล้ว
ใช่ปะตอนนั้นใครๆก็อยากได้
สมัยกูมต้นเลยอะ
Alienware แต่ตั้งแต่มีคอมแบบประกอบอะก็ซาเลย
แต่ Alienware ก็ยังดีอยู่นะถ้าแบบซื้อตอนนี้มันเพิ่งออกมาตัวมันจะเท่าแบบเทียบเท่าแบบระดับแบบ top สุดเลยอะในระยะนั้นอะ
เหรอ
ใช่
ยิม
ฮะเอาเอาเอา
โทรซอสป่ะ
เอามาเดี๋ยว
มาเอากล้องครับ
ผมโดนลากหัวอยู่
กล้องกล้องมานี่มาหาพี่ได้ปะ
ทำไมอะ
พี่สละอันนี้ให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ
เอาเลี่ยพี่อยากให้กล้องได้
ผมอยากให้พี่มีชีวิตอยู่นานขึ้น
Things are getting
ผมโดนละ
เอาไอ้ยิมใส่ไปแล้วไอ้สัตว์
spicy.
อ่ะก็มึงวางไว้อะ
ไปช่วยกล้องก่อนกล้องโดนแล้วกล้องโดนแล้วกล้องโดนแล้ว
มึงเอาว่าเอาคืนมาล่ะ เออกล้องโดนแล้วกูถึงก่อนมึงอีก
ไม่ต้องมา
ฮะ
ไม่ต้องมาแล้วก็ได้
Come on, team. Don't make me kill 'em all myself. You ready to show?
แก๊งนี้มาที่มาล่ามึงเพชรเลเวลขึ้นมาเมื่อกี้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ ไม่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 ใช่ไม่ใช่
แกงแกง
เอาด้วยฮอเบิร์ตม่วงมากล้องพี่ไม่ใช้เอาปะ
ผมมีสเปียร์ม่วงแล้วพี่
โอเค วันนี้พี่จะตั้งใจเล่นที่สุดในชีวิตเลยนะก้อง
เอ้ยสบายสบายพี่
พี่กระหายชัยชนะ
Could someone use this?
นำชักนำชักนำชัก
ไม่เอาครับ
เวโลซิตี้
อืมไม่เอาครับ พี่ไม่ได้กระหายชัยชนะพี่โต
อันนี้เจ็ดเอออะไรอะแฟนแฟนอะใครมีเฮงอยากเล่นเฮงอะได้เจ็ดเฮงมาหาเฮงนี่วะ
Check this out.
มหาเฮง
มันเอาคาตานะไปตีได้นะ
มึง โหน่งเท่ง
ข้างหน้าคนก็
คนมหาเฮีย
กูไม่ลานนะ กูปล่อยแล้ว
Well, you never said your safe word. That did the trick.
กูไม่แลดนะ
มี Phoenix Blast กล้องเอาปะ
ผมไม่มีลองซอสอะ
ถ้าเจอก็มาเอาพี่สั่งได้นะ
แต่
มี Blue Moon ด้วย จับไว้ก่อนไหม
ผมถือบูมูนไว้ก่อนนะ
Ah, so many shiny new toys.
นั่นชักม่วง
เจอแฟนดีๆบอกหน่อยนะ
เดี๋ยวเอา dagger ไปตีให้
อ่ะกระเป๋าฉัน
เล่นกับพวกพี่ผมต้องไวเชีย
เมื่อกี้พี่รอให้กล้องหยิบก่อนเลยนะ
ไม่
เพราะพี่ตอนแรกพี่ลั่นอะ
Get over here and help!
ไอ้โตนี่
พี่ยิมโดน
<laughs> เดี๋ยวกูก็ไม่รัดเดี๋ยวกูก็ให้ก่อนมึงประจบกล้องอยู่เหรอ
กูแค่พูดความจริง
อีกนิดมึงจะดัวให้กันแล้ว
ไม่ ไอ้เหี้ยมันมี Overcome
พี่โต
เอ้ยไม่ใช่ Overcome มี Earthshaker
อืมมึงมาดิ
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
ฮิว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 พ้นละฮิว
ระวังนะ
เออ
งั้นเดี๋ยวไปซื้อยิมกันก็ ยิมตายไปเลย
กูเกิดใหม่ได้
Was that too rough for you?
หาจุดเกิดใกล้ๆมึงให้หน่อย
For you too.
ข้างหน้ามีอีกวะ
I hope it was good for you too.
ได้ปะ
ได้สบายไอ้สัตว์ ควายกูเคาน์เตอร์มาแล้ว
พี่ตรงนี้อีก
แป๊บนะ
Brave colors. Let them know fear.
ไม่เหรอก็ ไม่มียาเกาะดิ
Uh,
ต้องถอยได้ปะ
Oh, always use protection.
ได้ได้ได้กูถอยสุดแล้ว เจอกันเลยนะก็
ไม่เก็บ airdrop เหรอ
ไม่ครับ
เกาะทองเลยนะเว้ย
มึงไปดิ
ผมมีอาวุธทองอะ แต่คิดว่าสู้ได้
อ่ะมันมาพอดี
เราสู้ไฟต์สุดท้ายเลยนะกล้องเอ้ยมันยังไม่ top สองนี่หว่าใช่ปะ
ใช่
มีคนอยู่บนนู้น
You've got company.
ยิงไล่ปะ
ใช่ไป
มันจะตายอยู่แล้วไอ้สัตว์ มันขี่หุ่นมันขี่หุ่น โอ้ยกูโดนไล่ไอ้สัตว์เอ้ยกูโดนไล่อย่างต้นไม้โดนสติ๊กไล่
The shadow will shortly begin to spread.
โอ้ย
Tiger to
On my enemies.
โอ้ยเฮีย
Patience.
ช่วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
Kill 'em all myself.
Oh, always use protection.
Don't forget
Kind.
Thank you.
Oh,
โอ้โห
always use protection.
Thank you.
Very kind.
Thank you kindly.
Ooh, delicious.
Thank you kindly.
I won't forget your help.
Ooh, delicious.
You're very kind.
มันจะตายแล้ว
Well, you never said your safe word. I want to you to.
โอ้โห
สวย อีกตัวเดียว
I hope
เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ
to.
The shadow will soon spread.
โอ้ย สวย
That was fun.
วู้ฮู้
<laughs> And now
ลามไปทีนึงกลัวไหมล่ะสัตว์ เย้แชมป์แรกของปี ขอบคุณที่แบกครับก็
งั้นวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ทุกคน บายบาย